โอ้ งอนเลยเหรอ โอ้ ใครทำมิ่นวะ ใครจะเอามิ่นไปโผด คุณนะ โอ้ย อืมโอ้น่ารักขนาดนี้ใครจะเอาไปโผดโอ้มามามาโอ้แม่แม่เอาไปแม่เอาไปโผดแล้วมา มามาโอ้ อยู่ด้วยกันนะ โอ้ยใครจะเอาไปโผดมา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 นี่มาโอ้ อืม ใครจะกล้ามิ่นไปโผดมานี่มามาตรงนี้มามามา โอ้ อืม คุณนะ ความอ่อน อืม ใครจะกล้าวะ โอ้ไม่ไม่ไม่โอ้จุ๊บหนึ่งทีจุ๊บ อืมจุ๊บ โอ้ยไม่ผลแล้วไม่ผลแล้วไม่ผลแล้วนะคะ อืมไม่เอาแล้วเนาะ จะดื้อไหมจะดื้อไหมฮะ คิดว่าจะดื้อไหมหืมหืมจะดื้อบ่จะดื้อบ่ ดื้อคือเก่าแหละเธอนะเอามือมาเอามือมาบ่ดื้อเอามือมานะนั่งลงดีๆ ไม่ดื้อเอามือมา เอามือสิเอามาทำไมเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยหน้าเนี่ยหน้า หน้ามันใช่มือไหมเนี่ยหึ หึหึ นั่งดีๆนั่งสวยๆโอเค นะขอมือนะขอมือ นะขอมือ เร็วเร็ว เร็วเร็ว ขอมือเร็ว ขอมือโอเค เก่งมากเออน่ารักขนาดนี้ไม่เอาไปทิ้งแล้วค่ะ โอ้จุ๊บจุ๊บ อืม ไม่ทิ้งแล้วไม่เอาไปทิ้งแล้วเนาะอ่าโอเคค่ะ รักเหมือนเดิมนะคะอืมอืมอืม บ๊ายบายบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย